ลุงเก๋าแกเป็นสัปเหร่อผ่านการเฝ้าศพไม่รู้กี่ร้อยศพ จนคิดไปเองว่าใดๆในโลกนี้คงไม่มีอะไรหลอกแกได้ คืนนี้ก็เหมือนทุกคืน แกนั่งกินข้าวต้มที่เหลือในโรงทานอยู่หน้าศาลา ทุกอย่างนิ่งสงบรวมถึงศพในโลงก็ไม่มีญาติมาเฝ้า มีแค่ลมพัดมาเย็นๆ แต่แกก็เฉยๆ จู่ๆ ก็มีเสียงแหบพร่าดังขึ้น ลุงหนาว ลุงหนาว ลุงเก๋าชะงัก หันซ้ายหันขวา
เฮ้อ ใครพูดวะ
เสียงนั่นดังขึ้นอีกครั้ง
ลุงหนาว
แกเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือ พูดลอยๆออกไปว่า
เออเออหนาวก็ไปห่มผ้าสิวะ
ทันใดนั้นก็มีเสียง ฝาโลงกระเด้งออกมานิดหน่อย ลุงเก๋าถอนหายใจ
โอ้ยพอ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 อย่ามาหลอกกันเลยเป็นถึงสัปเหร่อไม่กลัวผีหรอกเว้ย
แต่เสียงยังดังมาอีก
ลุงหนาวจริงๆนะ
ลุงสัปเหร่อเริ่มรำคาญ ลุกขึ้นเดินไปใกล้โลง ก้มหน้าลงไปมองพลางบ่นไปว่า
เอา ถ้าหนาวก็พูดดีๆจะเปิดฝาโลงทำไมล่ะ เดี๋ยวหาผ้ามาห่มให้ ทนหนาวอยู่ในโรงเย็นอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ได้เผาแล้ว
ทันใดนั้น ฝาโลงก็เปิดออกกว้าง ร่างในโลงนั่งขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดเซียว ตาแข็งทื่อ และอ้าปากเหมือนกำลังจะพูด ลุงเก๋าตาเหลือกกำลังจะเผ่นสุดชีวิต เพราะตั้งแต่อยู่เฝ้าศพมา ยังไม่เคยได้พบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แต่ทันใดนั้น ศพก็ชี้ไปทางด้านหลังแล้วพูดว่า
กูไม่ได้พูดไอตัวข้างหลังเองนะพูด
กูบอกว่ากูหนาว